ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการเปิดนะคะในส่วนของ RP นะคะ M22 นะคะ ROYALE PASS Moonlight Realm นั่นเองนะคะ ก็เป็น RP มาถึงเดือน 22 กันแล้วเนาะนะคะ จะประกอบไปด้วยชุดแดงนะคะ 1 ชุดนะคะที่เลเวล 50 นั่นก็คือชุด เทพีแสงจันทร์นะคะ แล้วก็มีปืน แล้วก็อาวุธต่างๆมากมาย โดยเฉพาะไฮไลท์ก็คือระเบิดคิวฟีดนั่นเองนะคะสำหรับซีซั่นนี้เนาะนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะคะ ปืนต่างๆก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น G36C นะคะ หรือว่าเป็นกรอซ่านะคะ กระทะก็สวยเนาะนะคะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติมเกม PUBG MOBILE ราคาถูกประหยัดและปลอดภัย เราขอแนะนำร้านนี้เลยนะคะ Easycard รับเติมเกม เป็นร้านเติมเกมที่ราคาถูกประหยัดและปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยจะใช้เพียงแค่เลข UID ของเรานะคะ แล้วก็ชื่อตัวละครของเราเพียงเท่านั้นนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจที่จะเติมเกมหรือสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักไปได้นะคะที่ Facebook Fanpage Easycard รับเติมเกม หรือแอดไลน์ไปที่ @easycard.game นั่นเองนะคะ อย่าลืมแอดด้วยนะ เดี๋ยวจะหาไม่เจอ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเติมเองได้ง่ายๆนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ www.easycardgametopup.com นั่นเองนะคะ บริการเติมเกมและจำหน่ายบัตรเติมเงินทุกประเภทต้อง Easycard เท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็คือทำการซื้อไว้แล้วนะคะ แต่ว่าซื้อไว้แบบธรรมดานะคะ ก็จะทำการกดรับไปเลยนะคะสำหรับ RP เนาะนะคะ ก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแค่เอาจริงๆนะถ้ายอมรับเลยก็คือที่เลเวล1อ่ะสวยมากๆแล้วนะคะ เป็นชุดที่สวยที่สุดในบรรดาที่มีแล้วนะคะ มันน่ารักน่ารักมากๆนะคะสำหรับชุดเลเวล1คือเราบอกเลยว่าเราประทับใจมากๆในส่วนของที่เป็นชุดเลเวล1นะคะ ที่เลเวล2ก็จะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ไม่ได้ให้มาอัตโนมัติละนะคะ ก็ที่เลเวล10นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้เลยนะคะ โอเคใช้ได้อยู่นะ ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็ที่เลเวล15ได้ท่าฟรีมา1ท่านะคะ คือไอ้ท่าฟรีเนี่ยมักจะเป็นท่าที่กวนบาทาใช้ได้เลยนะ <laughs> สำหรับเรานะ โอเค ต่อไปก็ถ้าเป็นส่วนของการเติม RP นะคะ ก็จะได้รูปอวตารกับที่ห้อยกระเป๋ามานะคะ กระเป๋าไม่ใช่กระเป๋าแล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะที่เลเวล20นะคะ ก็เป็นระเบิดคิวฟีด เรามองว่าเป็น ระเบิดคิวฟีดที่สวยนะ ถ้าถามเรานะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบธรรมดาก็จะได้ล่มไปนะคะ แล้วก็ที่เลเวล25นะคะ ได้รับฟรีๆเลยนะคะ ก็จะเป็นชุดอันนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เลเวล30นะคะ ก็จะเป็น buggy เรามองว่า buggy ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นท่าแดงนะคะ ที่ไม่มีอะไรเลย แล้วก็อันนี้ได้ฟรีเลยนะคะที่เลเวล 35 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปืน G36C นะคะ ปืนเขียวนั่นเองนะคะ ที่มีอยู่ใน map Vikendi เนาะ แล้วก็ map คาราคินหรือเปล่านะคะ แล้วก็ต่อไปก็ที่เลเวล 40 นะคะก็จะเป็นกอซ่านั่นเองนะคะ กอซ่ากอใจนะคะ บอกเลยว่าเป็นกอซ่าที่สวยเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยเลยเนาะนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นชุดแดงที่ เราเฉยมากๆนะคะสำหรับชุดแดงชุดนี้เนาะนะคะ ก็คงจะประมาณนี้แหละเนาะนะคะ แล้วก็ใครที่เติม RP ทุกซีซั่นอย่าลืมมารับตรงนี้นะคะ ได้ทุกอาทิตย์เลยนะเนาะนะคะ ก็ฟรี 2 ใบนะคะ แล้วที่เหลือมีอะไรเอ่ย ซีซั่นเก่ากลับมาให้สุ่มก็จะเป็นซีซั่น19 แล้วก็ซีซั่น5เนาะ แล้วก็ซีซั่น2นี่ ชุดพเนจรก็กลับมาให้เราได้จับจองกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ เสียดายมากๆเลย สุ่มไม่ได้หมวกกระต่ายของซีซั่น9 ก็เดี๋ยวรอให้เขาวนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็มีทรงผมอันนี้ของซีซั่น4กลับมาขายอีกแล้วเนาะนะคะ แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์ เรามาดูในส่วนของ Royal นะคะ ในส่วนของกระดาน supply เนาะนะคะ ก็เป็นชุดแล้วก็ปืนที่ก็โอเคนะคะ ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ แต่ที่เราถูกใจเลยก็คือเป็นเลเวล1ชุดนี้เลยนะคะ เป็นชุดที่สวย มากๆนะคะ เป็น RP อีก RP หนึ่งที่แบบสวยเลยอะเราส่วนตัวเราชอบมากนะคะ หรือว่าเพราะเราชอบแมวอยู่แล้วก็ไม่รู้เราก็เลยมองว่ามันสวยมากๆนะคะ ก็น่าจะได้ใส่บ่อยอยู่นะคะสำหรับชุด RP ชุดนี้นะคะ โอเค มีอะไรที่มันเข้ากับไหม ไม่มีแล้วแหละ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะคะ เหลืออะไรอีกวะอ๋อ เดี๋ยวนะ ไปดูการสร้างทีม โอเค เดี๋ยวเอิร์กทำการสร้างทีมไปเลยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะคะ ส่งเชิญทุกคนไปแล้วนะคะ ถ้ารบกวนขออภัยจริงๆนะคะ มาอยู่ด้วยกันได้เนาะนะคะ ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่าสำหรับ RP นี้นะคะ มันมีโค้ดตรงไหนไหมอะที่จะแบบให้ทุกคนมาอยู่ได้ ไม่น่ามีเนาะ อันนี้ไม่ใช่ คิดว่าไม่มี โอเค เอาเป็นว่าก็มาอยู่ด้วยกันได้แล้วกันเนาะนะคะ ใครที่อยากอยู่นะคะ ที่เป็นเพื่อนกับเอิร์กอะนะคะ เอิร์กส่งไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นการรีวิว RP คร่าวๆแล้วกันเนาะนะคะสำหรับ ROYALE PASS M22 นะคะของเราเนาะนะคะ อย่าลืมนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เติมแบบธรรมดาก็ได้แค่ 30 UC เองเนาะนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ